เรามองเห็นได้แค่ระยะใกล้ๆนะครับ มองไกลๆไม่ค่อยชัดนะครับ สายตาสั้นก็คือการที่เรามองเห็นได้แค่ระยะใกล้ๆนะครับ มองไกลๆไม่ค่อยชัดนะครับ เหตุผลเพราะว่าเป็นการหักเหของแสงที่เข้าสู่ดวงตานะครับนะมีการหักเหแสงที่มากกว่าปกติ ก็เลยทำให้ไม่สามารถมองที่ไกลได้ชัดเจนนักนะครับทำให้เวลาเราขับรถก็ขับลำบากนะครับนะหรือว่าต้องมอง Presentation ไกลๆก็มองยากนะครับ วิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือการใส่แว่นสายตาหรือแว่นสายตาสั้นที่เราเห็นร้านแว่นทั่วไปนั่นแหละครับ ก็คือเรื่องสายตาสั้นเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ แต่บางท่านไม่อยากใส่แว่นก็ทำใส่คอนแทคเลนส์นะถ้าใส่คอนแทคเลนส์แล้วมีการระคายเคืองตา ก็อาจจะจำเป็นต้องมาทำเลสิกรักษาสายตาครับนะหรือบางท่านที่สายตาสั้นมากๆเนี่ยทำเลสิกไม่ได้ ก็จะมีการรักษาด้วยการใส่เลนส์เสริมเพิ่มดวงตา หรือเปลี่ยนเลนส์ตาครับ